ทั้งแรงงานต่างด้าวแรงงานไทยนี่แหละฮะ สถานประกอบการขนาดเล็กเนี่ย ปิดตามโรคระบาด แต่รัฐบาลไม่ได้ประกาศล็อกดาวน์ มันทำให้เกิดปัญหาอะไรคือ คุณไม่ได้ล็อกดาวน์
ก็ใช้เงินประกันสังคมไม่ได้
เพราะเขาปิดเองอ๋อคุณไม่มีสิทธิ์ไปเบิกประกันสังคมไง
ใช่เพราะคุณปิดเองนี่
คุณปิดเอง
อืม
ใช่ป่ะ
แต่มาตรการรัฐบีบให้ปิดนะ
คือมาตรการรัฐมันบีบทางอ้อมให้คุณปิดไง ประเภทแบบ5 จังหวัดคุณจะไปไหนต้องใช้พาสปอร์ตมันจะไม่ปิดยังไง
คือมันพูดง่ายๆว่าเป็นคำสั่งศรีธนญชัยอ่ะ
ก็เราก็เห็นมาไอ้รอบแรกอะมันก็มีที่ประเภทแบบโรงแรมต้องแบบม็อบ พวกร้านค้าพวกโรงแรมต้องไปเรียกร้องผู้ว่า
ครับเขาเดือดร้อน
ล็อบบี้ให้ตายบอกว่าให้ช่วยสั่งปิดหน่อย เข้าใจคือไม่มีคนไม่ใช่ว่าโรงแรมเนี่ยมันไม่มีคนมันต้องหยุดมันต้องปิดแต่ผู้ว่าไม่ได้สั่งปิดเพราะผู้ว่า
หมาย ไอ้ปิดนี่คือปิดโรงแรมนะให้สั่งปิดโรงแรม
คือผู้ว่าไม่ได้สั่งปิดเข้าใจป่ะ
ใช่
ผู้ว่าไม่สั่งปิดโรงแรมเนี่ยมันเบิกไปขอประกันสังคมมาช่วยคนงานไม่ได้
ไม่ได้
ก็เจ๊งดิครับ
เจ้าของเขาจ่ายอย่างเดียวไม่มีรายได้
เขาจ่ายเองอย่างเดียวทีนี้เขาก็ไม่มีรายได้มันก็จะพังเอาไง
ครับ
เนี่ยคือลักษณะอย่างนี้เนี่ยการปิดกิจการเนี่ยมันทำให้แบบว่า พวกนี้ต้องว่างงานโดยไม่ได้การชดเชยนะทีนี้รัฐบาลบอกว่าจะพิจารณาแต่มันช้านะ
ดร.พิชัยเลยว่ายังไงฮะ
คือแบบว่าอันนี้คือปัญหาใช่ไหมคือก็บอกว่าแต่ว่าแกเสนอแกมีข้อเสนออีกอย่างนะแกบอกว่า
ครับ
ให้คุยกับทุนใหญ่ ลดราคาสินค้านะแล้วก็แบบว่าลดราคาสินค้าช่วยประชาชนหรือใช้มาตรการทางภาษีพิเศษ
อืม
เก็บภาษีโควิด
อืม
แบ่งปันระหว่างคนรวยกับคนจนแล้วเจรจากับภาคธุรกิจต่างๆสมาคมหอการค้าสมาคมธนาคารสมาคมอุตสาหกรรม ลดค่าครองชีพลดราคาสินค้าแล้วก็เพิ่มมาตรการด้านภาษี
อืม
นะ อันนี้คือ
คือ
ก็ไม่รู้อะเดี๋ยวประยุทธ์ก็ไปขอทานอีกไม่ใช่โดนด่าว่าไปขอทานอีก
อันนี้ก็จะ
เดี๋ยวขอให้ภาคเจ้าสัวช่วย
เดี๋ยวไปขอเจ้าสัวช่วย
บริจาคหน่อย
ครับช่วยหน่อย
โดนหาว่าเป็นรัฐบาลขอทานอีกอ่ะ
คุณ ไม่ได้โดนปิดอะไรเลยอะไรอย่างนี้
เจ้าสัวก็เหนื่อยนะ
คือมันก็เป็นระบบที่แปลกมาก
เจ้าสัว โดนตลอดนะโดนไถเรื่อยๆ
คุณจตุรนต์ก็บอกเหมือนกันว่าบอกจริงๆมันมีปัญหาทั้งไอ้เรื่องของการที่แบบว่าการเยียวยา คุณจตุรนต์บอกว่าคือเราต้องคิดถึงว่าอันนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะ คุณเยียวยาเงิน 5,000 ไปรอบนั้นน่ะ
ครั้งที่แล้วปีที่แล้ว
ที่เดือนรอบละ5ทีละ 5,000อ่ะ 3
3 เดือนใช่ไหม
ฮะแต่ไอ้ระบบที่วางไว้
เดือนอ่ะ คุณมีตัวเลขคนหมดไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็ยัง
เขาประกอบอาชีพอะไรเขาอะไรต่างๆคุณไม่ใช่มี
ไม่ดีพอ
Big Data ผมบอกว่า Big Data Small Brain ไง
ประสบการณ์ก็มีข้อมูลก็มี
คือทุกอย่างมันมีหมดอะแล้วทำไมเอามาใช้ไม่ได้อะ คืองงมากเลยอะเนี่ยคือไอ้การช่วยเหลือนี่มันก็เลยแบบมันเหมือนกับว่ามันก็เลยเข้าไม่ถึงอะไรเนี่ยไม่ถึงแล้วทำไมไม่เอาตัวนั้นตัวเลขตัวนั้นมาใช้
ครับ
แล้วมันมีผู้ประกอบการที่หลายกิจการเนี่ย เนี่ย เขาไม่ได้ปิด และไม่ได้สั่งให้ปิดกิจการแต่มีมาตรการสั่งห้ามให้เกินพอดีเขาไปไม่ไหวเนี่ยคืออันนี้คือผู้ประกอบการเนี่ยมันมีจำนวนมากที่แบบมันโดนคำสั่งอ้อมๆแบบเนี้ย
ครับ
คือเหมือนกับคุณบอกว่าปิดร้านอาหาร3 ทุ่มอ่ะบางร้านก็ปิดไปเลย
ครับ
ก็ต้องปิดไปเลย
ก็ปิดอยู่แล้วโต๊ะนั่งไม่ให้มีไง
คุณต้องปิดไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ
มันแต่ว่าคุณไม่ได้สั่งให้เขาปิดอ่ะ เนี่ยอันนี้คือ ลักษณะนี้มันคือมันเหมือนกับว่าแล้วก็ไม่มีความช่วยเหลืออะไร อันนี้ก็คือแบบ จำเป็นต้องรีบอัดฉีดเงินให้คงกิจการคือหมายถึงว่าต้องหาทางช่วยผู้ประกอบการรายย่อยอ่ะ
ครับครับใช่นะฮะ ก็บอกว่าจำเป็นอย่างมากที่รัฐต้องรีบอัดฉีดเงินเหล่านี้ไปยังคงสถานะกิจการและคงการจ้างลูกจ้างให้ได้มากที่สุดนะ